สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าแหล่งที่น่าจะเป็นแหล่งที่ดีที่สุดในการเรียนรู้เทคนิคการเป็นหัวหน้างานที่ดีเนี่ย น่าจะเป็นแหล่งไหนครับ บางท่านอาจจะตอบว่าก็ไปฝึกอบรมสิ บางท่านอาจจะว่าก็มีหลักสูตรต่างๆนานาเดี๋ยวนี้ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นหัวหน้างานที่ดีตั้งเยอะ ก็สามารถที่จะเข้าอบรมกับหลักสูตรเหล่านี้ได้ ซึ่ง ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้สิ่งที่ผิดนะครับ แต่เชื่อไหมฮะว่ามีอยู่แหล่งหนึ่งที่ท่านสามารถเรียนรู้เทคนิคการเป็นหัวหน้างานที่ดีได้จากแหล่งนี้คำตอบก็คือจากหัวหน้าของท่านนั่นแหละฮะ หลายท่านจะสงสัยว่าหัวหน้าเราเนี่ยนะ ใช่ครับ หัวหน้าเรานี่แหละครับ เป็นแหล่งการเรียนรู้เทคนิคการเป็นหัวหน้างานที่ดีได้อย่างยอดเยี่ยมมาก หลายท่านอาจจะทำงานกับหัวหน้างานที่ดีมาโดยตลอดนะฮะ ตั้งแต่จบมาทำงานเริ่มงานกับองค์กรต่างๆ อาจจะเปลี่ยนงานมาบ้างหลายครั้ง แต่แต่ละครั้งที่เปลี่ยนเนี่ยก็มักจะเจอหัวหน้างานที่ดี ท่านนั้นผมถือว่าท่านเป็นคนที่โชคดีมากนะฮะ ที่ได้เจอกับหัวหน้างานที่ดีมาโดยตลอดเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะจริงๆแล้ว เราจะรู้สึกเลยนะฮะว่าถ้าเราเจอกับหัวหน้างานที่ดีเนี่ย คุณลักษณะของหัวหน้างานที่ดีก็คือเขาให้กำลังใจเรา เขาพูดคุยกับเรา เขาสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวถูกไหมครับ สิ่งที่หัวหน้างานที่ดีเขามักจะทำก็คือเขาจะสร้างบรรยากาศให้กับพนักงานในการที่จะมาทำงาน ทุกเช้าเขาจะเดินเข้ามาแล้วก็ทักทายเราก่อนนะครับ ไม่ถือตัวเลยนะฮะ คือไม่เหมือนกับหัวหน้างานบางคนที่เดินเข้ามาก็ไม่เคยทักลูกน้องก่อน จะต้องให้ลูกน้องสวัสดีเขาก่อน ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นนะครับ หัวหน้างานที่ดีนอกจากทักทายก่อนแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยถามทุกสุขพนักงานอยู่ตลอดนะครับ นอกจากเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานก็พยายามที่จะเข้าหาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงไหนที่ ไม่สามารถทำได้หรือตรงไหนที่ติดปัญหาอะไรแล้วเขาสามารถช่วยได้เขาก็ช่วย เวลาเขารับปากว่าจะช่วยหัวหน้างานที่ดีก็มักจะช่วยจริงๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าท่านสามารถจะซึมซับเอาสิ่งที่ดีเหล่านี้มาใช้ในยามที่ท่านเป็นหัวหน้างานบ้างนะครับ หรือในยามที่ท่านเป็นผู้จัดการเนี่ยเราก็จะได้หยิบยกเอาตัวอย่างที่ดีมา ใช้งานจริงนะฮะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเราเจอกับหัวหน้างานที่ไม่ดีล่ะ เราจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวอย่างแล้วก็พัฒนาเราได้ยังไง คำตอบคือทำได้สิฮะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีหัวหน้างานที่ไม่ดี นะครับ ไม่ค่อยใส่ใจลูกน้อง ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นนะครับ ไม่สนใจเลยที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับเราในฐานะพนักงาน ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ดี พอถึงเวลาที่เราเป็นหัวหน้าเราก็ไม่ควรเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเยี่ยงอย่างไงฮะนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ถ้าเรารู้แล้วว่าเราฐานะที่เราเป็นลูกน้องเนี่ยนายไม่เคยบอกอะไรเราเลยนายไม่เคยที่จะสื่อสารเป้าหมายกับเราเลยนั่นแปลว่าเมื่อไหร่ที่เราขึ้นไปเป็นหัวหน้าเราต้องสื่อสารเป้าหมายสื่อสารวิธีการทำงานกับลูกน้องอย่างสม่ำเสมอเห็นไหมฮะเราได้เรียนรู้นะฮะว่าสิ่งที่หัวหน้าทำนั้นไม่ดีเพราะฉะนั้นในวันหนึ่งที่เราขึ้นมาเป็นหัวหน้าเราต้องไม่ทำแบบนั้น นะฮะนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับจากหัวหน้าที่ไม่ดี เห็นไหมฮะไม่ว่าท่านจะมีหัวหน้างานที่ดีหรือหัวหน้างานที่อาจจะยังไม่ค่อยดีนัก ทั้งสองด้านเนี่ยแหละฮะสามารถทำให้เราได้เรียนรู้เทคนิคในการเป็นหัวหน้างานที่ดีได้นะครับ แต่พูดจริงๆมันก็แปลกนะฮะว่าพอถึงเวลาเนี่ยนะครับ พอถึงเวลาที่เราขึ้นมาเป็นหัวหน้า เรามักจะลืม นะบางครั้งบางคนเนี่ยซึมซับเอาสิ่งที่ไม่ดีจากหัวหน้าตัวเองมาใช้กับลูกน้องของเราทั้งที่ตอนที่เราเป็นลูกน้องเราก็บ่นนะครับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบเลยไม่ว่าจะเป็นการดุด่าว่ากล่าวลูกน้องอย่างไม่มีเหตุผล การขึ้นเสียงเสียงดังพอถึงเวลาเราเป็นหัวหน้าปั๊บเรามีอำนาจในตัวแล้วฮะบางครั้งลืมตัวฮะถึงเวลาลูกน้องทำผิดจัดเต็มฮะแสดงวาจาถึงอำนาจข่มขู่ลูกน้องบ้างนะครับเรียกลูกน้องมาตักเตือนประเภทแบบกลางวงนะฮะแทนที่จะเรียกเข้าห้องเป็นการส่วนตัวแล้วก็ว่ากันไปแต่ละเรื่องแต่เรากลับด่ากลางวง สิ่งเหล่านี้มัน ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็น แล้วท่านรู้สึกว่าท่านไม่ชอบกับสิ่งที่หัวหน้าท่านทำอยู่ณปัจจุบันเวลาที่ท่านเป็นหัวหน้าแล้วก็ต้องระลึกอยู่เสมอว่าเราจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ นะครับเพราะว่าการที่เราเป็นหัวหน้างานที่ ไม่ดีนะฮะหรือบางครั้งการลืมตัวบางอย่างกระทำการบางอย่างทำให้ลูกน้องเรารู้สึกไม่ดีนะครับความสะใจเพียงชั่วครู่เนี่ยเชื่อไหมฮะว่ามันทำให้เราสามารถที่จะเสียลูกน้องมือดีไปได้ในทันทีเลยก็มีนะตัวอย่างที่ผมเคยเจอมากับตัวก็คือนายเก่าผมคนหนึ่งนะฮะพอถึงเวลาแกก็จะค่อนข้างจะแรงนะครับก็เรียกลูกน้องมาโซโล่เลยนะฮะกลางวงเหมือนกันเพราะว่าแกคิดว่าแกเป็นหัวหน้าแกเป็นระดับสูงแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรว่ากล่าวใครก็ได้แต่พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยคือแกว่าไปเนี่ยโดยที่แกอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วก็คือด้วยความเป็นผู้ใหญ่อะฮะต้องการตักเตือนผู้น้อยให้ทำงานให้ถูกแต่ไอ้เจ้าตัวที่โดนด่าเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นไงฮะเขามองอีกมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นพอโดนด่ากลางวงก็เสียหน้าพอเสียหน้าก็ทนไม่ได้เก็บของกลับบ้าน นะเคสนั้นเนี่ยเราเสียมือดีไปเลยเพราะด้วยความวู่วามแล้วก็อารมณ์ชั่ววูบวูบเดียวเท่านั้นของการเป็นหัวหน้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นหัวหน้าที่ดีก็ต้องมีสติไว้เหมือนกันนะครับแม้ว่าเราจะโกรธลูกน้องแค่ไหนบางครั้งเราอาจจะต้องข่มใจ นับ 1 ถึง 10 เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็เวลาโกรธจริงๆอาจจะต้องยังไม่คุยกับลูกน้องคนนั้นอาจจะต้องขอตัวอาจจะแวะไปที่นู่นแวะไปที่นี่ก่อนก็ได้บอกลูกน้องว่าตอนนี้ยังไม่ว่างคุยแล้วเราก็ไปสงบสติอารมณ์สักเล็กน้อยก่อนที่จะเรียกลูกน้องคนนั้นมาคุย มันจะได้เกิดเรื่องของสิ่งที่ดีๆนะฮะแทนที่จะใช้อารมณ์คุยกันเราก็จะได้ใช้เหตุใช้ผลคุยกันได้มากขึ้นนะครับ โอเคนะครับในวันนี้ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ว่า ในการเรียนรู้เทคนิคการเป็นหัวหน้างานที่ดีเนี่ยท่านอาจจะเคยอ่านตำรามากมายอาจจะผ่านการฝึกอบรมเยอะแยะแต่สิ่งที่ใกล้ตัวท่านมากที่สุดแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ดีที่สุดก็คือจากหัวหน้าโดยตรงของท่านนี่แหละ เขาทำดีเราก็เก็บไว้นะครับแล้วก็พยายามที่จะใช้มันในเวลาที่เราเป็นหัวหน้าแต่ถ้าเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับการกระทำเหล่านั้น เราก็เก็บไว้เหมือนกันเก็บไว้เพื่ออย่ากระทำสิ่งเหล่านี้ในวันที่เราได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้า เห็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ